แสงเดือนอยู่ที่ปักธงชัยนะคะ ขอบอกว่าไม่ได้เห็นแบบนี้นานแล้ว ถ้าอีสานเขาเรียก อีสานทางอุบลเขาเรียก ท่อหู
ลาวปักบ้านเฮาก็จะเอิ้นทอไหม
ท่อไหม
ทอไหมทอผ้า
ค่ะ ลายมีนะคะ
ค่ะมีลายออกมาใหม่
กว่าจะได้แต่ละผืน
ค่ะ ลายดอกบัว
อนุญาตสัมผัสเลยนะคะคุณป้า
ได้เลยค่ะ
กว่าจะได้เงินเขา
ค่ะ
ผืนหนึ่งเนี่ยเสร็จเบ็ดเสร็จนี่กี่หลาคะ
4 เมตร
4 เมตร 4 เมตรนี่ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะ
ค่ะ อันนี้ประมาณ 3 วัน เมตรละ 150
โอ้กว่าจะได้เงิน
ค่ะ
<laughs> เออเพราะฉะนั้นอย่าต่อค่ะอย่าต่อ
อย่าต่อเลย
<laughs> อย่าต่อเลย
<laughs> ทอยาก <laughs> ทอยากย้อมก็ยาก
<laughs> โอ้ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เป็นกลุ่มแม่บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่นี่อำเภอปักธงชัยค่ะเป็นแหล่งผลิตไหมแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะทุกคนเขามีผ้าขาวม้า